สวัสดีค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อ 20 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนนะคะ โจทย์บอกว่าวัตถุและฉากนะคะ อยู่ห่างกัน 25 เซนติเมตร จะต้องวางเลนส์นูนนะคะ ที่มีความยาวโฟกัส 6 เซนติเมตร ห่างจากวัตถุเป็นระยะเท่าใดในหน่วยเซนติเมตร จึงจะทำให้เกิดภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุได้ชัดเจนบนฉาก เลนส์นูนนะคะ มีคุณสมบัติรวมแสงนะคะ ความยาวโฟกัสก็คือแทนด้วยตัว F นะคะ เลนส์นูนรวมแสง F เป็นบวก F เป็นบวก ดังนั้น F ก็จะเป็นบวก 6 เซนติเมตรนะคะ วัตถุและฉากอยู่ห่างกัน 25 เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ต้องวางเลนส์นูนห่างจากวัตถุ อันนี้เรียกว่าระยะวัตถุนะ เป็นระยะเท่าใด ก็คือให้หาตัวแปร s นั่นเอง ระยะวัตถุเท่ากับเท่าไหร่ ในหน่วยเซนติเมตร เดี๋ยวเรามาวาดภาพเหตุการณ์กันก่อนนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้เลนส์นูนนะคะ โดยมีเลนส์นูนนี้นะคะ ความยาวโฟกัสเป็น 6 เซนติเมตรนะคะ เป็นค่าบวก แล้วก็มีวัตถุนะคะ วาดง่ายสุดก็ เป็นลูกศรนี้เลยนะคะ อันนี้วัตถุ ระยะวัตถุตรงจุดนี้นะคะ ถึงกึ่งกลางเลนนะคะ ก็คือตัวแปร s ต่อไปฉาก นี่คือฉาก ระยะจากเลนส์นูนนะคะ ไปถึงฉากเราเรียกว่าระยะภาพ s prime โดยโจทย์กำหนดว่าระยะจากวัตถุถึงฉาก คือระยะนี้ อันนี้คือระยะ 25 เซนติเมตร ระยะวัตถุ s s ก็คือระยะวัตถุ ระยะวัตถุ วัดจากวัตถุมาหาเลนส์นูนนะคะ ต่อไประยะภาพ s prime อันนี้คือระยะภาพ ถ้าทั้งหมดยาว 25 s prime ก็เท่ากับ 25 ลบออก s นะคะ ภาพที่ได้เนี่ย ก็จะเป็นภาพจริง เพราะว่าฉากรับได้ ภาพจริง หัว กลับ มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ในส่วนของการคำนวณนะคะ เราก็จะใช้ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s พามเมื่อ f คือความยาวโฟกัส s คือระยะวัตถุ s พามระยะภาพ ต่อไปแทนค่านะคะ ความยาวโฟกัสแทนด้วยเลข 6 ระยะวัตถุก็คือ s ระยะภาพก็คือ 25 ลบ s ต่อไปถ้าเราจะรวมเศษส่วนด้านขวานะคะ ตัวหลังเนี่ยเราก็คูณ s ส่วน s ส่วนตัวหน้านะคะเราก็คูณด้วย ตัวหน้านะคะเราก็จะคูณด้วย 25 ลบ s นะคะ 25 ลบ s ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ว่า1ส่วน6เท่ากับ 25 ลบ s บวกกับ s นะคะ หารด้วย ข้างล่างก็จะเป็น s คูณกับ 25 ลบ s บวก s ลบ s นะคะ ก็ลบกันหายไปนะคะ ก็จะได้ว่า s คูณกับ 25 ลบ s เท่ากับ 6 คูณตัวเลข 25 จากนั้นนะคะ คูณเข้าไปในวงเล็บเลยนะคะ คูณเข้าไปในวงเล็บเลย ก็จะได้ว่า 25s ลบ s กำลังสองเท่ากับ 150 จัดรูปสมการนะคะ s กำลังสองลบ 25s บวก 150 มีค่าเท่ากับ 0 จากนั้นแยกวงเล็บนะคะ ก็จะกลายเป็นหาตัวเลขที่บวกกันได้ลบ 25 คูณกันได้บวก 150 ก็จะแตกเป็น 2 วงเล็บนะคะ อะไรบวกกันได้ลบ 25 แล้วคูณกันได้ 150 ก็จะเป็นลบ 10 กับลบ 15 นะคะ 2 เลขนี้บวกกันได้ลบ 25 ถ้าจับมาคูณกันนะคะ จะได้ 150 สมการจะเป็นจริงได้นะคะ s เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ 2 ตัวเลขก็คือ 10 กับ 15 เซนติเมตร อันนี้คือระยะวัตถุที่เกิดจากการแก้สมการนะคะ ทีนี้ คำตอบมันมีคำตอบเดียวนะคะ ถ้าเราให้ระยะวัตถุ s เป็น 10 เซนติเมตรก่อน ถ้าเราให้ระยะวัตถุเป็น 10 เซนติเมตร จากระยะภาพ ซึ่ง ในรูปก็คือ 25 ลบ s ใช่ไหม แทน s เนี่ยด้วยเลข 10 ก็จะได้ว่า s prime เท่ากับ 25 ลบ 10 s prime ก็จะเท่ากับ 15 นะคะ เซนติเมตร เราลองมาหากำลังขยายดู ถ้าเป็นแบบนั้นกำลังขยายของภาพจะเป็นเท่าไหร่ กำลังขยายตัว m นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ระยะภาพหารระยะวัตถุ ระยะภาพก็คือ 15 เซน หารด้วยระยะวัตถุคือ 10 เซน ออกมาเป็น 1.5 เท่า กำลังขยาย มากกว่า 1 แสดงว่า ภาพมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ภาพใหญ่กว่าวัตถุ หรือเราจะลองแทน s เป็น 15 เซนดูนะคะ ในครั้งที่ 2 เรา ลองแทน s เป็น 15 เซนนะคะ s prime ก็จะเท่ากับ 25 ลบ s ก็คือเลข 15 s prime ก็จะเท่ากับ 10 เซน ถ้าเป็นแบบนี้ ในส่วนของกำลังขยาย ตัว m ก็จะมีค่าเท่ากับ s prime ส่วน s ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 หารด้วย ระยะวัตถุคือ 15 ออกมาจะได้ 0.67 กำลังขยายน้อยกว่า 1 หมายความว่าอะไรกำลังขยายน้อยกว่า 1 แสดงว่า ได้ภาพที่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุ ได้ภาพเล็กกว่าวัตถุ โจทย์ต้องการให้เกิดภาพซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ดังนั้นเราก็จะตอบว่าระยะวัตถุ s ก็ควรจะเป็น 10 หรือ 15 คะ คำตอบก็คือ 10 เซนติเมตรนั่นเอง ข้อนี้ 2.5 คะแนนนะคะ สรุปว่าระยะวัตถุที่ถูกต้องก็คือ ควรจะวางที่ระยะ 10 เซนนะคะ ห่างจากเลน สรุปคำตอบนะคะ ข้อ 20 ระยะวัตถุควรจะเป็น 10 เซนติเมตร ตอบข้อ C ข้อนี้รับไป 2.5 คะแนน